มาแล้วรถวัยรุ่น1000 โล
รถนี่หยังครับไอ้เสมรถวัยรุ่น1000 โล
ก็เขาเรียกว่าวัยรุ่น1000 โล
จังไดอ้ายคือว่าวัยรุ่น1000 โล
มึงออกมา3 เดือน
ครับ
เดือนที่4ค่างวดมาเพราะมันขับฟรี3
ครับ
เดือนใช่ไหม
ครับ
เดือนที่4ปล่อยยึดเลยค่างวดมาเดือนแรก
โอ้
<laughs> ก็เลยเรียกว่ารถวัยรุ่น1000 โล
โอ้
เข้าใจยัง
ไม่หยัง บ่ มันแล่นได้1000 โล
แลน1000 โล
โอ
ค่างวดมาปล่อยเลย
้ ไปเลย
นะ 1.9 X Series ปี 2023 กับค่างวด 9,000 แถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i ป้ายแดง 1 คัน ไอเสมรถซิ่งจัดให้นะสวัสดีครับพี่น้องบ้องไปนะรับชมอยู่จากจังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามานะนี่แหละครับพี่น้องซื้อรถซื้อล่า เอาที่เราไหวเอาที่เราผ่อนสบายใจ ครอบครัว ตกลง นะบ่แม่นว่าสองผัวเมียคบกันได้15 มื้อไปออกรถ นะ ว่าจับได้ว่าคุยกับผู้นั้นผู้นี้ปล่อยถิ่มรถก็ปล่อยถิ่มมันบ่แม่นเด้คันเขาคิดที่จะออกเขาต้องมั่นคงเด้ เป็นคนที่มั่นคงกันเขาปล่อยรถถิ่มมันก็จะบ่มั่นคงเด้ นะหรือว่าจะคิดจะสร้างครอบครัวผู้ใด นะลองเบิ่งใจเขาจากปีหนึ่งหรือ2 ปีค่อยจะไปออกรถร่วมกันแม่นบ่
แม่นครับอ้าย
เวลาเขาหับรถไม่ป้ายแดงนะ ขอบคุณคำดูถูกขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณภรรยาที่รัก
ผู้ใดไปดูถูกมึง
นะ ฮะ
ผู้ใดไปดูถูกมึง
เพื่อนฝูงอะไรเนี่ยดูถูก
โอ้เหรอ
นะแล้วก็โทรไปหาเมียเก่าพร้อม
เออ
ฮัลโหล เป็นหยังบ่ภาคโทรไปหยัง กูซื้อรถใหม่เลยเด้อ เป็นหยังเรามาบอกกูเห็นหยัง ข้ามถนนระวังดีๆนะมึง <laughs> โทรบอกเมียเก่าทันทีอีกเห็นหลายคนแล้ว <laughs> โทรมาหยังคิดฮอดกูรำคาญกูไม่อยากเว้าบอกกูจะบอกมึงว่าเวลามึงข้ามถนนน่ะมึงระวังให้ดีนะกูออกรถมาไหมแล้วนะ
เออ เออ
<laughs> เข้าใจบ่
เข้าใจเข้าใจ โอ้ หมอนี่ไล่กาดเนาะ ไล่กาดไล่กาด
คืออยากจะโชว์ไว้ของซื้อรถใหม่
เออ
นี่รถวัยรุ่น3 เดือนเดือนที่4ปล่อยยึด
อืม
X Series ปี 2023-24 โอ้ดูเลย ใหม่มันรถใหม่ป้ายแดง แต่ มันมีแต่นะรถคันนี้
อ่า
แต่ถูกกว่าป้ายแดง 2-3 แสน
โอ้โห
คุ้มไหม
คุ้มจัด
ถ้าไปป้ายแดงไม่มีรถ กลับรถหน่อย
อ่า
กลับรถแวะมาหาไอ้เสมสักครู่หนึ่ง
เออ
<laughs> ใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
แวะเข้ามาดูคันนี้ก่อนมีข้าวฟรีกาแฟฟรีไวไฟฟรีถ้าอยู่เย็นโอทีเบิกได้อีก
โอ้โหสุดยอด
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวเปิดโรงแรมให้นอน
โอ้โหสุดจัด
<laughs> ลองแวะเข้ามาดูคันนี้หน่อย แล้วท่านจะ ออกไปตัวเปล่าไม่ได้ท่านต้องเป็นหนี้แน่นอน
อืม เป็นหนี้แท้แน่นอน
เชื่อว่าถ้าคุณแวะเข้ามาคุณจะออกตัวเปล่าไม่ได้คุณต้องเป็นหนี้ นะเดี๋ยวจะหาว่าไอ้เสมคุยเอาดูเลย นะหัวน็อตไม่มีถอดสักตัว ถ้ามีการถุงการถอด
ไอเส
รถมีชนมีคว่ำ
ไอเสมจะถอดโชว์เลย
ให้ฟรีเลย
ให้รถฟรี
ให้รถฟรีเลย
โอ้โห
ถ้ารถมีการชนหนักพลิกคว่ำมา ให้รถฟรีไปเลย มันต้องอย่างนี้มันถึงจะของแท้
เมียนเมียนเมีย
เข้าใจป่ะ
ครับ
รีวิวบ่แท้บ่ได้เด้นี่มันของแท้เด้คนแท้เด้ เลขไมล์ 9,200 โล พอดีเลยจะถึง10,000 โล
อืม
จะต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืม
ปล่อยยึดแม่งเลย
ปล่อยหยุดก่อนเลย เข้าใจไว้หมอนี่ขอท่าขอท่า
ปกติมันต้องถ่ายน้ำมันเครื่องทุก10,000 โล
อืม
นะ โคตรใหม่เลย ใส่แม็กเดี๋ยวใส่แม็กไม่ยางไม่ให้อีกเอาวะ
เอา
ดูเลยครับ โคตรสวยเลย ร่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับเครื่องไม่มี remap เครื่องเดิมจากศูนย์เดิมสภาพแผ่นเพจดูได้เลยโคตรใหม่ไม่มีแกะสักตัวน็อตไม่มีแกะสักตัวขนาดน้ำมันเครื่องยังไม่เคยแกะ เพราะมันยังไม่เคยถ่าย แต่ก่อนไปเดี๋ยวกูแกะให้น้ำมันเครื่อง
โอ้
เพราะเดี๋ยวจะถ่ายให้หรือเอาแบบว่าไม่ต้องแกะก็ได้ไม่ต้องถ่ายโอเคไหม
จะเอาไปถ่ายเอง
เอาไปถ่ายเอง เอารถวัยรุ่น1000 โล นะ X Series นะปี 2022-23 ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยเพราะฉะนั้นจะซื้อรถไหมหรือซื้อรถมือรถเก่า ไอเสียมฝากพี่น้องนะพี่ป้าน้าอาหรือว่าลูกๆหลานๆอย่าออกเพื่อตามกระแส ให้ออกให้ตามกำลังเข้าใจปะ
ครับผม
อย่าออกตามกระแส ให้ออกตามกำลัง เอาที่เราไหวเอาที่เราผ่อนสบายใจเอาที่เราไม่ลำบากใครเอาที่ให้เขาคนอื่นญาติพี่น้องไม่ต้องมาดูถูกเราได้เข้าใจปะ
โอเคครับไอ้
เอาแถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i ป้ายแดงผ่อน 9,000 ไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว